คุณตั้งชื่อแปลนนี้ว่าอะไรผมขอชื่อแปลนหน่อย
บัตรประชา ครับ สับปะรังเคครับผม
สุดยอดสับพลังเค นี่มันชื่อแปลนบ้านที่แม่งโคตรจะโหดเลยโอ้โธ่
Percocet, yeah. Miley Percocet, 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 yeah. Miley Percocet, Percocet.
ผมยังไม่ยิงมันนะครับเดี๋ยวมันเอาปืนออกมานะครับผมหลบก่อนนะครับ คือถ้าผมยิงมันตอนนี้ผมจะไม่ได้ airdrop ไง แต่ถ้าผมดักยิงมันอะ คือแม่งต้องยิงอะไม่ยิงไม่ได้อะ แม่งเหมือนมันเห็นเราแต่ตอนแรกแล้วอะแม่งตัวเปล่าออกมาแล้วอะ อ่ะให้ของมันดีกว่า มันอาจจะเป็นคนดีก็ได้ใช่เปล่า ถือว่าเส้นสังเวย airdrop ให้มัน โอเคไหม มันไม่ออกมาเก็บของเหรอ หมดแล้ว ต้องกลับไปเอาของนะครับเนี่ย
Five minutes later.
ต่อไปนี่ห้องของเลยนะ โอ้โหแม่งเรียนของใหญ่เลยนะครับอยู่ประมาณห้องเนี้ย แล้วมันอยู่ห้องในแสดงว่าห้องเนี้ยมันเจอห้องของแล้วฮะ ว้าว โอ้ว้าวดูนี่สิครับคุณผู้ชมครับระเบิดสิบเก้าลูกนะฮะโอ้ว้าวมันเยี่ยมไปเลยครับผู้ชมครับโอ้ ผมว่ามันมันยอดไปเลยนะครับ โอ้ เย่ โอ้หินเป็นแสนเลยนะครับโอ้มันเยี่ยมยอดไปเลยนะครับ โอ้บันไดที่เราต้องการนะครับสิบสองอันโอ้มันสุดยอดไปเลยนะครับ ชั้นบนไม่มีของแล้วนะครับเพราะว่ามันสุดแล้วนะฮะ โอ้มันสุดยอดจริงๆครับ โอ้ semi-auto ครับโอ้โหทำไมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล Don't kill me I'm friendly friendly Hello
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะคนไทยเหรอ
โอเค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 
คนไทยปะเนี่ยเสียงเสียงเหมือนคนไทยเนี่ย
คนไทย ครับผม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 คนไทย
ไอ้ เอาเรื่อง เอาปืนเปล่า
โอ้ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
เป็นคนดีอันนี้บ้านเท่เลยบ้านนี่เท่เลยสุดยอดร้องเพลงได้เปล่า ร้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยเด็กชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อบักชื่อบักชื่อบัก
บัคชื่อบัคเหรอ บี ยู จี เปล่า
ใช่
เจ็ดเคชื่อแม่งโคตรเท่
ใช่ใช่ใช่
ชื่อนี้โดนแบนปะเนี่ย ถ้ามีคนถามว่าบัคป้าบอกบัคสิโดนแบนปะเนี่ย
<laughs>
อันนี้นี่บ้านแปลนอะไรนี่นี่เขาเรียกว่าบ้านแปลนอะไรเนี่ย
แปลนมั่วซั่วครับผม
เฮ้ยไม่แปลนโคตรโหดจะมั่วได้ไงโธ่ ไม่มั่วหรอกนี่มันแปลนโอ้โหนี่มันระดับ บี คิว ทำเลยเนี่ยแปลนเนี่ยผมเคยเห็น เฮ้ยเมื่อก่อนนี่ผมเคยดูเนี่ยผมเคยดูเขาทำบ้านแบบแป้งทำแบบนี้เลยเนี่ยแปลนโคตรโหดอย่างนี้เลยดูดิเห็นไหมดูดิมันมีแบบมีศิลปะในการทำแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกให้ว่ากว่าจะเข้าถึงข้างในคุณจะมาบอกว่ามั่วซั่วได้ยังไงไม่ใช่
โอ้ย
คุณตั้งชื่อแปลนนี้ว่าอะไรผมขอชื่อแปลนหน่อย
เหมือนประชดนะครับ สับปะรังเคครับผม
สุดยอดสับพลังเค นี่มันชื่อแปลนบ้านที่แม่งโคตรจะโหดเลยโอ้โธ่ แปลนบ้านนี้รองรับ อาร์ พี จี ได้กี่ลูกเนี่ย
ลูกเดียวก็จบแล้วครับผม
ลูกเดียวจบเลย ลองดูไหม
ใช่ อืมอย่าเลยมันไม่ดี
ใช่เปล่านี่มาเรียกใครมาเรียกคนเดียวเหรอเนี่ย เรียกคนเดียวเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
ใช่ครับ เทอมแล้วครับปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้วเหรอเออสุดยอดสุดยอดโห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 ด่โหดบ้านนี้แม่งโคตรโหดเลยร้องเพลงให้ฟังหน่อยเดี๋ยวจะไปละ
ใช
ชอบฟังเพลงชอบฟังเพลง จัดมาสักหนึ่งผลงานเพลง
เอาเพลงอะไรดีอะครับ
อ่าน่าเอาเรื่อง
ร้องไม่เป็นซะด้วย
เฮ้ยต้องจัดแล้วไม่เคยขัดจัดให้ตลอด เอาเลยสักหนึ่งผลงานเพลงคิดว่าเฮ้ย
เพลงอะไรดีวะ
สมัยอยู่โรงเรียนเขาฮิตร้องเพลงอะไรกัน
เพลงช้า
อีเพลงช้างแล้วเหรอไปที่ไหนก็ได้ยินแต่ไอ้พวกร้องเพลงช้างน่ะมีเพลงอื่นไหมที่มันดีกว่าเพลงช้างน่ะ
<laughs> ร้องไม่เป็น
เธอ
ดนตรีผมยังได้เกือบเกรดศูนย์นะ
เฮ้ยดนตรีได้เกียรติสุนไม่เกี่ยวตาศิลปะการร้องเพลงเราอาจจะเล่นดนตรีไม่เป็นแต่เราต้องร้องเพลงได้
โอ้โห ผมต้องร้องจริงๆเหรอ
อ่าต้องจัดมาแล้วเนี่ยไม่เคยขัดจัดให้ตลอดเอาอะไรก็ได้โปเตโต้ก็ได้เอา
โอ้โห
ป๊อปปองกูลรู้จักเปล่า
ไม่เคยฟังเลยเอาลุก
ระหว่างที่รอเขานี่กูร้องเองนะเนี่ยให้ฉันนั่งข้างเธอจะได้ไหม เพื่อไว้ว่าเธอต้องการอะไรแล้วบวกทำไมตรงนั้นเป็นแปดสี่เหลี่ยมแล้วตรงนั้นเป็นสามเหลี่ยมเอาทิ้ง เธออยู่คนเดียวจะไม่ไหว
โอ้สุดยอด
ฮูฮูฮูระหว่างที่รอเขา อย่างน้อยช่วยเธอไม่ต้องเหงาอ่ะนะร้องอย่างนี้ร้องอย่างนี้จัดมา อยากทำหน้าที่นี้แม้เพียงแค่ชั่วคราว
สุดยอด
ร้องเพลงเพราะเปล่า
อืม เพี้ยนที่สุดครับ
เฮ้ยเพราะที่สุด เรียกผมว่าเต้โคราช
เพี้ยนที่สุด
เพราะที่สุดเรียกเรียกผมว่าเต้โคราชลองลองพูดดิเต้โคราช
เต้โคราช
ไอ้แน่จริงว่ะไปละบ้านแม่งโหดจริงว่ะเดี๋ยวเจอกัน
อ้าว
บ้านแม่งโคตรโหดเลยเดี๋ยววันหลังมาเยี่ยม
ผมรอ ผมรอดูไลฟ์อยู่นะ เดี๋ยวรอดูไลฟ์อยู่นะครับ
<laughs> จบแล้วแม่งรู้จักกูอีก <laughs> ชิบหาย กูกวนมาตั้งนานแม่งเดือกรู้จักกูอีกไปแหละ คนไทยวะเนี่ย ไอตัวทำบ้านอยู่เนี่ย นี่เราแบก อาร์ พี จี วิ่งเล่นเพราะอะไรฆ่าคนอื่นไปทั่วอย่างนี้มันจะทำไม่ได้นะ มึงจะมาห้าวแบบกูไม่ได้จำใส่สมองมึงไว้ไอ้น้อง คนที่รอเธอ มีเวลาเหลือแค่ไม่นาน ก็ต้องไป น้ำตาที่รินไหลมีแค่เขาที่จะหยุด มันไว้ ชั่วโมงที่อ่อนไหวมีแค่เขาที่ใจเธอ ต้องการโว้ เขา ให้ฉันนั่งข้างเธอจะได้ไหมขอเก็บของแป๊บนึงนะ เพื่อไว้ว่าเธอต้องการอะไร เธออยู่คนเดียวจะไม่ไหว ผมไม่เหมือนคนบ้าที่ไล่ปล้นบ้านคนอื่นไปทั่วคุณว่าปะ ว่าผมเป็นคนดีปะทุกคน เอาจริงผมเป็นคนดีนะผมไม่เคยทำตัวอย่างนี้นะใช่เปล่า ได้ของหมดบ้านแล้ว ผมบั๊กเองครับใช่เหรอสวัสดีครับ บั๊กปรากฏซับทวิตให้พี่เลย <laughs> ผมว่าการที่เรารังแกคนอื่นแบบนี้มันจะดีเหรอทุกคนผมว่าเราเลิกทำนิสัยอย่างนี้ดีกว่าไหมใช่ไหมหรือว่ามันดีวะทุกคนเออแต่มันก็ดีอะเนาะอะไรที่มันอะไรที่ผมทำมันก็ดีหมดแล้วครับนะ <laughs> ดีต่อตัวเรานะดีต่อใจบรรลัยต่อจิตนะครับไม่ของมันเยอะจังอาจจะขนกลับยังไงหมดเนี่ยขอกินขาหมูแป๊บนึงนะว้าว I love you ว้าว yeah thank you man กูพูดกับใครอ่ะนี่ผมยึดบ้านมันได้แล้วเนี่ย scav บ้านมันเยอะจังเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเอา scav มาสุ่มเล่นนี่ก่อน